ฝั่งนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ต่างชาติก็ น่าจะรู้สึกว่าถูกใจนะครับ คือสิบอกกันเลยว่าห้างแทบแตกพี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทยนะฮะ อันนี้คือซุ้มประตูนะฮะมั่งมีสีสุขพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานนะฮะ ที่ต่างชาติชอบมากเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานรองเท้านะฮะ ที่เป็นฝีมือ ไทยทำนะฮะ ต่างชาติก็จะชอบเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นจระเข้นะครับ เนื้อจระเข้นะครับเตา ร้อนๆเลยนะครับ ฝรั่งเขาก็จะชอบนะครับ ต้องถ่ายรูปครับมาแล้วต้องถ่ายรูป โอ้โหฝั่งนี้ก็จะเป็น เทพมังกรเขียวนี่ฮะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะฮะมารับชมนะครับงานวันตรุษจีนนะฮะอยู่ที่ ไอคอนสยามนะฮะช่วงกลางวันก็จะมีการเตรียมนะฮะ การแสดงนะฮะ ต้อนรับวันตรุษจีนนี่เลยฮะ
ทั้งปวง
ปาวุ้นจิ้นครับปาวุ้นจิ้น
ข้าหวงแห่ยิ่งเท่าชีวิต ข้า เป่าหุ้นจิ้น ได้รับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับแทบจะไม่มีที่เดินครับ ไอคอนสยามแทบแตกครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะตอนนี้อยู่ที่ห้างนะฮะห้างไอคอนสยามครับพี่น้องครับ ท่านผู้ชมเบื้องหลังล่างพี่น้อง โอ้โห หลายบอพี่น้องหลายบอนะฮะเดี๋ยวบาโบจะพาท่านผู้ชมออกไปด้านนอกกันแล้วกัน ด้านนอกจะมีการแสดงนะฮะด้านหน้าเวทีนะฮะวันนี้จะมีการแสดงนะฮะ อ่าการแสดงแบบว่า ผ่านโผนนะครับของอ่า งานวันตรุษจีนนะฮะ ว้าว โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวออกไปด้านนอกพี่น้องเอ๋ยนะฮะว่าจะมีอีหยังเกิดขึ้นและ จะมีอีหยังเป็นที่น่าสนใจ และการตระการตา สวัสดีนะฮะวันตรุษจีนนะฮะวันนี้บรรยากาศล่าสุดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาบูเองก็ถือว่าได้มีโอกาสมาที่ สถานที่แห่งนี้ของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นสถานที่ที่ หลายๆคนก็บอกกันเลยว่า
แช่
ต้องมาสถานที่แห่งนี้
น้องอีกด้วยช็อปละแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะจะเป็นที่ไอคอนสยามสยามคาเฟชี่นะคะหรือจะเป็น ไอ ซี เอส ก็ได้นะคะช็อปแล้วนำเงินไปใส่ฝาแปดร้อยบาทขั้นต่ำไปร่วมกิจกรรมการทำกังหันเป็นกังหันเมืองคนนะคะจะมีเป็นอาจารย์คอยสอนในการทำให้หรืออย่างที่พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้สามารถขึ้นมาเหมือนกับว่าแต่งโชว์นิ้วแต่งหน้านิ้วต่างๆก็ได้ด้วย
ฝั่งนี้จะมีการแสดงนะครับ ช่วงหนึ่งหนึ่งทุ่มนะฮะช่วงสิบสิบ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ช็อปกันก่อนได้เลย
สิบ สิบเก้านาฬิกานะฮะ
รวมถึงจริงๆต้องบอกว่ามีกิจกรรมอีกเยอะมากที่สนใจก็เรียนเชิญกันได้นะคะไปร่วมกิจกรรมร่วมกับพวกเรานะนะคะแล้วก็นอกจากนั้นค่ะก็จะมีโซนด้านในเนี่ยเราจะมีเป็นเวทีอีกเช่นเดียวกันนะด้านในเวทีเราก็มีใครที่บอกว่าไปดู
ท่านผู้ชมครับเห็นเรือไหมครับที่วิ่งแล่นผ่านนะฮะโอ้โห นักท่องเที่ยวเต็มเรือเลยนะครับ
ได้นำมาที่ไม่ใช่เพียงแค่โรงเรียนแค่โรงเรียนนอกโรงการด้วยนะคะคือว่า ด้านในนะคะเพราะว่าในวันนี้เราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มา ช้อปปิ้งกันแล้วก็ได้มารับทรัพย์รับความมงคลต่างๆจัดเต็มกันในช่วงตรุษจีนแบบนี้ตลอดในทุกพื้นที่ของทางไอคอนสยามนั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงอย่างที่บอกว่าวันนี้พิเศษเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะที่เราจะมีกิจกรรมกันจนถึงห้าทุ่มครึ่งวันนี้เท่านั้นเลยสี่ทุ่มตรงเจอกันได้ที่นี่เพราะฉะนั้นความหมายคืออยู่ตรงด้านนี้เจอน้องเนเน่กันแล้วยาวๆกันต่อไปเลยไม่ต้องหนีกันไปไหนนะอยู่ด้วยกันได้รวมถึงในวันนี้ใครที่มา วัน นี้